กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ขับรถมาในถนนที่เปลี่ยว และกำลังเห็นหญิงสาวคนหนึ่งโบกมือขอความช่วยเหลือ พวกเขาทั้งหลายได้ช่วยเหลือเธอขึ้นมาบนรถ และถามว่าจะให้ไปส่งที่ไหน เธอบอกเห็นตรงนั้นไหม ตรงนั้นฉันเคยเกิดอุบัติเหตุ และตาย ทุกคนตกใจกับคำตอบของเธอ และหลังจากนั้นเธอก็เผยโฉมใบหน้าที่น่าสยดสยอง ก่อนที่จะกรีดร้องทำให้ทุกคนตกใจจนรถเสียหลักพลิกคว่ำไม่มีใครได้ข่าวข่าวของคนผู้นั้นอีกเลย และนี่คือข้อมูลที่เชื่อว่านั่นคือเทเรซาหญิงสาวที่เคยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น แล้วออกมาหลอกหลอนผู้คนอย่างไม่มีวันสิ้นสุด คืนหนึ่งแม่ลูกสองคนอยู่กันในบ้าน ขณะที่ผู้เป็นแม่เข้าห้องน้ำตามปกติ ลูกชายวัยขวบเศษเดินตามมาพร้อมยื่นมือลอดใต้ประตูห้องน้ำ แม่ยิ้มอ่อนโยนและถามว่า ลูกมาหาแม่เหรอครับ ก่อนจะก้มลงไปมอง แต่กลับต้องชะงัก มือที่ยื่นมายังคงเป็นมือของลูก แต่ใบหน้าที่โผล่มาใต้ประตูกลับไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าของลูกเธอ มีหน้าที่ขาวซีดตาเบิกโพลงพร้อมกับเสียงเคาะประตูดังขึ้น แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่มือข้างเดียวที่อยู่ด้านนอก จากภาพกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศไทยเรา จับภาพสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีแสงเรืองรองคล้ายกระสือ กำลังลอยวนอยู่หน้าห้องดับจิตหรือห้องเก็บศพ วนวนอยู่อย่างนั้น เป็นภาพที่น่าขนลุกและสยดสยอง มันใช่กระสือจริงๆ หรือเป็นเพียงวิญญาณเล่ร่อนที่ต้องการหาทางไปสู่สุคติกันแน่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่านี่มันคือวิญญาณหรือกระสือกันแน่ ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เลย เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในคลิปนี้ ดานีชายหนุ่มคนนี้ได้บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์แปลกๆเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บนชายหาดลิมาของประเทศเปรู เขาตัดสินใจไปเดินที่บนชายหาดแล้วเห็นเหตุการณ์แปลกๆ เขาจึงไลฟ์สดทำให้ทุกคนได้เห็นเหมือนที่เขาเห็น เขาพบเจอกับชายคนหนึ่งที่แต่งชุดประหลาดมากเลยครับ แล้วชายคนนั้นก็หันมามอง เขาได้ส่งเสียงทักกับชายคนนั้นไป แต่ชายคนนั้นกลับเดินหนี ก็คงจะดูปกติใช่ไหมครับ แต่ในขณะที่ชายคนนั้นเดินหนี ร่างของชายคนนั้นโปร่งแสงครับทุกคน เราสามารถมองทะลุร่างชายคนนั้นได้เลยครับ แล้วนี่คือสิ่งที่เขาเจอ ในความมืดมิดของมาเลเซีย เรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับผีโพคอง ถูกบันทึกด้วยกล้องวงจรปิด ผีโพคองคือวิญญาณของผู้ตายที่ร่างถูกมัดไว้แน่นด้วยผ้าห่อศพ แต่กลับมีชีวิต มันจะกระโดดไปมาอย่างไร้ทิศทาง ซึ่งไร้การควบคุม ดวงตาที่ว่างเปล่าของมันจ้องมองไปในความมืดอยู่รอบๆตัว เผยให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรออยู่ แต่คราวนี้มันกลับมาโผล่ที่ใจกลางออฟฟิศในประเทศมาเลเซีย ทุกคนคิดว่ามันกำลังรอใคร ระหว่างผู้หญิงคนนั้น กับทุกคนที่กำลังจ้องดูมันอยู่ กลางดึกคืนหนึ่ง กล้องวงจรปิดภายในบ้านจับภาพหญิงสาวกำลังเดินขึ้นบันไดอย่างปกติ แต่แล้วทุกอย่างต้องหยุดชะงัก สายตาทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับได้ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ใต้บันได สิ่งนั้นคลานออกมาจากความมืดมิด มีเพียงส่วนหัวที่โผล่ออกมาอย่างช้าๆ ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดและดับไป ในบ้านหลังนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าในบ้านหลังนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ ในคืนที่มืดมิด เสียงสวดมนต์ลึกลับดังขึ้น พร้อมกับเงาร่างขาวโพลนที่เลื้อยคลานเข้ามาอย่างช้าๆบนพื้นดิน มีผมยาวรุงรังปกคลุมใบหน้า ราวกับสิ่งนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่มันกำลังคลืบคลานเข้ามา มันคืออะไรกันแน่ แล้วเสียงสวดมนต์นั้นดังมาจากไหน ทุกคนคิดว่านี่คือตัวอะไรกันแน่ ที่ประเทศอินโดนีเซียเขาเชื่อกันว่ามันคือผีดิน แล้วใครคือคนที่มันกำลังจะตามล่า หรือคุณอาจถูกเลือกให้เป็นคนที่มันกำลังตามหาหรือตามล่าอยู่ก็ได้นะครับ ยามวิกาลความมืดมิดกัดกินทุกสิ่ง เงาตะคุ่มคล้ายใครคนหนึ่ง ซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้น เสียงลมหายใจแผ่วเบาที่ไม่ได้จากคนเป็น จ้องมองเข้ามา แล้วในที่สุดมันก็ปรากฏตัวขึ้น หญิงสาวผมยาวใบหน้าซีดเผือด ดวงตาที่ว่างเปล่า มันกำลังจ้องคุณอยู่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไร ไม่แน่นะครับ ตอนนี้มันกำลังอาจจะจ้องคุณอยู่ก็เป็นได้ คลิปนี้จากประเทศอินโดนีเซีย เป็นเหมือนร่างที่น่ากลัว ซ่อนอยู่จากด้านบนของเพดาน มักจะโผล่มามุมใดมุมหนึ่งของบ้าน และนี่เป็นการจับภาพได้จากเจ้าของบ้านหลังจากที่เขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ทุกวันเวลาเดิม ทุกคนคิดว่ามันคือตัวอะไรครับ มันจะใช่กุนตีละนัดอย่างที่เขาบอกไหม ในปีคศ สองพันสิบหก กล้อง ซี ซี ที วี ได้บันทึกภาพบางสิ่งบางอย่างกลางสี่แยกในสหรัฐอเมริกาได้ รถคันสีดำพุ่งชนร่างขาวลอยคล้ายกลุ่มควัน แต่รถไม่พังและร่างนั้นก็ยังยืนอยู่ คนในพื้นที่บอกว่านั่นคือดวงวิญญาณของหญิงสาวรายหนึ่งที่เสียชีวิตตรงนั้นเมื่อห้าปีก่อน